ข่าวด่วนครับทุกคน2คิวงานยาวเหยียดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับล่าสุดครับทุกคนหลังจากที่หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ปิดฤดูกาลไปครับคิวงานของเดือนนี้นะครับทุกคนก็โอ้โหปังมากแล้วพี่อุ้มได้อ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่อยู่ใกล้เนี่ยก็สามารถเข้าไปให้กำลังใจน้องได้นะครับทุกคนซึ่งวันที่1นะครับวันนี้หรือเปล่านะครับทุกคนน้องเนี่ยแสดงอยู่ที่มหกรรมรถฟู้ดทรัคสวนนงนุชชลบุรีนะครับวันที่2ครับทุกคนน้องเนี่ยนะครับเล่นมินิคอนเสิร์ตอยู่ที่ อันนี้เขายังไม่ได้แจ้งสถานที่เนาะเป็นของกำนันแกะนะครับวันที่3ก็เป็นของกำนันแกะนะครับวันที่4อยู่โรงเหล้าแสงจันทร์นวนครครับทุกคนวันที่5เนี่ยเป็นมินิคอนเสิร์ตอยู่สมุทรสาคร ของสทจันนะวันที่5นะครับวันที่6อยู่แก่งคอยสระบุรีนะครับเป็นงานมินิคอนเสิร์ตแล้วก็วันที่6วันที่7นะครับน้องว่างเนาะวันที่8เนี่ยอยู่รามอินทรากม4กทมนะครับวันที่9เป็นมินิคอนเสิร์ตครับของกำนันแกะนะครับทุกคนเนาะวันที่10เนี่ยอยู่ที่ตลาดนกฮูกนะเป็นมินิคอนเสิร์ตครับทุกคนวันที่11เป็นบิ๊กฟู้ดสะพาน4อำเภอปลวกแดงระยองครับวันที่12เนี่ยเป็นมินิคอนเสิร์ตครับรับเชิญเนาะวันที่13เป็นอยู่ที่แสงจันทร์ศรีนครินทร์มินิคอนเสิร์ตครับทุกคนวันที่14มินิคอนเสิร์ตวันที่15มินิคอนเสิร์ตของกำนันแกะครับทุกคนวันที่16เป็นมินิคอนเสิร์ตอยู่โรงเบียร์อีสานตะวันแดงวันที่17อยู่ไทยประกันบางพลีครับวันที่18อยู่โรงเหล้าแสงจันทร์ทุกคนวันที่19อยู่โรงเหล้าแสงจันทร์นะครับ วันที่20อยู่ตลาดกู๊ดฟู้ดแหลมฉบังครับวันที่21อยู่ที่บางปูงานปล่อยโคมนะครับวันที่23อยู่ ตากอากาศครับทุกคนร้านตากอากาศโอ้โห ทุกคนคิวงานคือแบบ ที่อ่านมาคือว่างแค่วันเดียวอะนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นะครับก็ส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยก็แล้วกันครับแล้วเรียกได้ว่าโอ้โหงานมินิคอนเสิร์ตปีนี้ก็คือน้องเนี่ยไม่แทบจะไม่มีวันว่างกันเลยทีเดียวครับ เนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้ก็คือต้องให้เขาแล้วแหละที่มาแรงที่สุดนะครับ งานแบบแน่นมากจริงๆครับแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยกันแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าไม่พักเลย สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะนะครับแล้วก็ทุกงานเนี่ยเจ้าภาพก็ต้องมีน้องนะครับทุกคนเนาะถ้าไม่มีน้องก็คือ ไม่รู้สินะครับเนาะก็ส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยเรียกได้ว่าเห็นคิวงานแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาเวลาไหนนอนเอาเวลาไหนหายใจนะครับก็ดูแลสุขภาพด้วยนะทุกคนอย่างที่บอกเนาะว่าการทำงานของเหล่าบรรดาศิลปินเนี่ยก็ต้องนอนไม่ตรงเวลาทานไม่ตรงเวลานะครับก็ขอให้น้องเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยไม่ว่าจะเป็นครูหมอนอิงเองแล้วก็ทีมงานนะครับทุกคนคิวงานยาวเหยียดขนาดนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วงานซีรีส์งานหนังมินิคอนเสิร์ตคือ มินิคอนเสิร์ตเนี่ยได้แต่ว่างานหนังงานละครเนี่ยคือไม่ต้องพูดถึงนะน่าจะไม่มีเวลาว่างไปถ่ายนั่นเองนะครับทุกคน และเมื่อคืนนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาในลุคสีแดงครับทุกคนสวยไหมครับเมื่อคืนสวยมากนะครับเป็นทางช่างแต่งหน้าของพี่โดมนะครับแล้วก็พี่ซีเกมเป็นคนแต่งหน้าให้นั่นเองครับทุกคนน่ารักแล้วก็ น่าเอ็นดูมากๆนะครับเนาะมาในชุดแดงแล้วก็ผมเกลียวริบบิ้นนะครับสวยงามมากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็ วันนี้ก็เอาคิวงานมาให้ทุกคนได้รับทราบกันแล้วกันใครที่อยู่ใกล้ก็สามารถเข้าไปให้กำลังใจน้องได้ส่วนใครที่อยู่ไกลน้องก็ติดตามทางโซเชียลเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ไม่ว่าจะในกลุ่มปิดหรือในช่องทางต่างๆที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ถ่ายให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วกันนะครับเนาะก่อนจากไปคลิปนี้ครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ